24ชั่วโมงใน Blox Fruits โหมด hardcore ตั้งแต่มาถึง part 3เอาว่าใครให้ดู part 1และ2มาก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูขอ spoil ไว้ก่อนว่าโหมดยากนี่เป็นโหมดที่ยากจริงๆ แบบไม่ได้โม้แล้วผมก็ขอไม่พูดอะไรมาก เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลย ขอแวะขายของนิดนึงครับแต่เดี๋ยวก่อนเรา Crystal shop เขาฝากมาเขาบอกว่าตอนนี้ร้านเขามีบริการเติมนู่นนี่นั่นแบบเค้กเลกาซี่หรือ Blox Fruits แล้วก็บริการทอยโคบบาบาบาอีกเพียบเลยและราคาให้ถูกมากซึ่งสามารถเติมไปเฮลิงใต้หลังคลิปเลยเด้อเปิดคลิปมาซึ่งความสงสัยนั้นก็สืบเนื่องต่อจาก part ก่อนไว้ฮาคิสังเกตทำไมเรายังไม่ได้ฟะผมได้ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นมาสักขนาดนี้จะไม่ได้ได้ไง ผมจึงลองเดินเรือไปที่เกาะลอยฟ้าอีกรอบแต่เนื่องจากการจะขึ้นไปซื้อฮาคิสังเกตถ้าจะบินไปคงใช้เวลานานไม่น้อยการใช้ทางลัดแหวกเมฆจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเอาจะเปิด skill ไปเพื่อแหวกทางเมฆแต่ก็เดี๋ยวนะถ้าเมฆมันไม่เปิดว่ะซีแรกแล้วก็คิดว่า skill นี้คงใช้ไม่ได้ละมั้งจึงลองเปลี่ยนไปใช้ skill ดึงดู แต่เมฆนั้นมันก็ยังไม่แหกออกให้เราเหมือนเดิมซึ่งผมก็คิดในใจว่าดาบนี้คงใช้ไม่ได้ละมั้งผมจึงลองกลับไปเตรียมตัวไปเจอเปลี่ยนดาบโยรุมาใช้และในระหว่างเดินทางก็มีจะแวะสุ่มผลนิดหน่อย แต่ดูท่าดูทางแล้วนั้นผมสุ่มตอนนี้คงได้ตายแน่ๆเพราะยังไม่ทันทำอะไรไอ้หนูนี่ก็หวังจะมาตีผมอย่างเดียวเลย โลกจะสลัดอยู่ยากจริงครับ ผมเดินไปเปิด หีบครับแล้วก็หยิบดาบโยรุหวานใจของเราออกมาซึ่งบอกตามตรงการเล่น Blox Fruits โหมด hardcore รอบนี้ของที่เพิ่งผ่านมาซื้อก็ไอ้ดาบโยรุเวนเนี่ยแหละซึ่งอาจจะทางซีรีส์นี้ก็ได้ที่ควรจะเห็นดาบโยรุบ่อยๆ แต่ก็เอาหน้าทำไงได้ ก็ของมันดีอ่ะ คือจริงๆมันไม่มีทางเลือกแล้วครับ ผมหยิบหวานใจเก่าของเราออกมาเพราะจะไปแหวกเมฆออก แต่ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไอ้แม่เวรนี่มันไม่ยอมหายไปเฉย เดี๋ยวนะนี่ดาบโยรุเลยนะซึ่งเราคิดในใจว่าทำไมดาบโยรุมาใช้ไม่ได้ฟะผมก็ชูคิดขึ้นมาได้วันนี้คงต้องเป็นบั๊กแน่ๆซึ่งก็หมายความว่าไอ้ดาบเซเบอร์เมื่อกี้มันก็ใช้ได้สิ ไอเราก็นึกว่าดาบนั้นใช้ไม่ได้ อุตส่าห์ลงทุนไปเอาดาบโยรุมา ที่ทำไมมีใจให้กันตั้งแต่แรกก็ไม่เห็นต้องทักมาเลย แล้วมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละถึงยังไงคนไม่ใช่อยู่ต่อไปมันก็ไร้ความหมาย ผมตัดสินใจออกเข้าเซิร์ฟใหม่ แหกให้พี่สักที ผมปีนต้นถั่วขึ้นไปหาเฮียจมูกยาวแล้วพอเขาไปคุยกับเฮียแกเฮียแกก็โม้เรื่องนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วเฮียแกก็บอกว่าเฮียแกยอมรับเราให้เรามีฮาคิสังเกตได้สักทีซึ่งเฮียแกก็บอกว่าถึงจะมีไปแต่ถ้ายังใช้กากอยู่มันก็จะกากเหมือนเดิมโดยเฮียแกขายผมในราคา 750,000ไอเราเลยไม่มีปัญหาเรื่องเงินจึงจัดไปในสุดก็ได้มาแล้ว ซึ่งบอกตามตรงว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราใช้เงื่อนไขอะไรกันแน่ ซึ่งก็จะด่าว่าผมโง่ครับ คือผมไปอ่านคอมเมนต์ในยูทูบก็ไม่ได้ คือถ้าอ่านไปเดี๋ยวมันก็จะมีแบบมาซ้อนอะนะเดี๋ยวมันก็จะขี้โกงเกินไป เอาว่าใครที่อยากได้ความรู้หรือว่าอะไรแนะนำให้ไปดูช่องอื่นเลยครับหรือจะไปดูซีรีส์หลักของช่องเราก็ได้ถึงจะได้ความรู้ไม่มาก็เถอะต่อมาภารกิจสแกนนั้นก็ได้มาแล้วถ้าปฏิบัติการการฟาร์มจะต้องดำเนินการต่อเฮ้ยซึ่งดูเหมือนกับไอ้รอบนี้จะเป็นเกาะมนุษย์เงือกผมจำได้เลยว่าตอนที่มาครั้งแรกผมใช้เวลาหานานมากแต่ตอนนี้ยังดีครับที่มีเข็มที่คอยนำทางให้เราไม่งั้นคงได้หากันลำบากแน่ๆผมก็โดดลงไปใต้น้ำพอมาก็จะเจอกับเจ้าหญิงชิราโฮชิ มุกซ้ำครับโทษผมรอภารกิจกับราชาเนปจูนผมก็หวังว่าเฮียแกจะให้ลูกสาวเป็นรางวัลแต่ว่าทำเสร็จแล้วเราก็ต้องผิดหวังดูเหมือนเฮียแกจะไม่ยอมให้เราแต่เราที่ไม่ล้มเลิกความพยายามจึงฟาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะให้เฮียแกใจอ่อนยอมยกลูกสาวให้เราสักทีเพื่อก็ทานมาอีกไม่นานเราถึงก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองก็มีธรรมเนียมในการเยือนเกาะอยู่นี่หว่าครับมาก่อนไหนเราจะให้ไปตีบอลเลยคงไม่ใช่ผมจึงว่าไปดูบอลนิดหน่อยถ้าดูเหมือนฉลามน่าเกลียดเนี่ยจะกลัวผมไม่ใช่น้อยเฮียแกไม่ยอมโผล่หัวออกมาให้ผมเห็นเลยผมจึงก็ไปฟาร์มต่อรอวันที่เฮียแกกล้าสู้หน้าเราใช่แต่อย่างนี้สิซึ่งเนื่องจากว่าเราก็ฟาร์มเวลมาเยอะพอควรทำไมฉลามน่าเกลียดที่ต่อจะให้แปลงร่างก็ไม่สามารถสู้เราได้อยู่ดีฮะแต่ถึงเราจะไปจัดการฉลามน่าเกลียดนี่ได้ราชาเนปจูนก็ยังไม่ยอมลกลูกสาวให้เราเหมือนเดิมซึ่งก็แง่ล่ะเพราะว่าชีวิตจริงมันไม่เหมือนในวรรณคดีไทยที่จะยกใจให้ใครง่ายๆแต่ตอนนั้นก็ฟาร์มต่ออีกหน่อยจนถึงคราวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเกาะใหม่เธอไม่เห็นเป้าหมายต่อไปแล้วนายเราก็สะดุดใจขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะผมเคยฟาร์มที่เกาะสกายเปียไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่คิดในใจยังไงยังไงเข็มเชนก็คงไม่หลอกเราแน่ๆซึ่งเมื่อขึ้นไปดูก็ถึงก็ต้องตกใจมันมีจุดฟาร์มตัวนี้ด้วยเหรอฟ้าผมก็เดินมาหลายรอบนะครับผมไม่ได้สังเกตว่าซึ่งผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันเคยมีตรงนี้อ่ะ หรือมันเป็นอันใหม่วะหรืออาจจะเป็นอันเก่าที่ผมจำไม่ได้ก็ได้แต่ก็นั่นแหละครับเกมมาให้เราฟาร์มแล้วก็ฟาร์มไปซึ่งพอฟาร์มไปแล้วสักพักเขาก็มีความรู้สึกว่าลุงจะฟาร์มให้เพิ่มมาต่ออีกหน่อยดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องโดนบอทพวกนี้ตีซึ่งก็ใช่ครับการฟาร์มเลเวลให้เยอะกว่าปกติหน่อยก็จะย้ายจุดฟาร์มนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีมันจะเป็นการฟาร์มเราง่ายขึ้นเยอะถึงแม้จะเสียเวลาตอนทำเลเวลขึ้นนิดหน่อยแต่เชื่อผมด้วยครับการตายเกิดตายเกิดก็เสียเวลาไม่แพ้กันคือตอนนั้นปฏิบัติการการฟาร์มก็ดำเนินการต่อเรื่อยๆแบบยาวๆซึ่งบอกตามตรงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดสังเกตนี่จะมีประโยชน์ในตอนนี้หรือเปล่าคือการใช้พลโลเกียร์แล้วมันก็จะฟาร์มฮาคิสังเกตใหม่ได้ จริงๆตอนทำ V2 คงเลยลำบากแน่ๆซึ่งไหนๆก็ไหนๆก็ตามธรรมเนียมเปลี่ยนกองใหม่แล้วก็ต้องตีบอสใหม่ซึ่งปกติแล้วผมจะตีบอสใหม่เลยตั้งแต่เราเปลี่ยนเกาะแต่ครั้งนี้ไม่ครับเราจะไม่โชว์โง่อย่างนั้นอีกต่อไปเราจะเล่นแบบคนฉลาดเขาเล่นกันคือการฟาร์มไปไหนเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปตบบอสซึ่งตอนแรกๆผมก็ตบไอ้หนูสายฟ้านี่แบบคนเดียวแต่หลังๆเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเรา ซึ่งเราได้เห็นเขาใช้ผลปีศาจแล้วก็รู้สึกอยากใช้บ้าง ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปสู่ผลสักหน่อยดีกว่า ผมขับเรือไปที่เกาะลิงเพราะก็สู่ผลกับลุงหนวด แต่เมื่อลุงหนวดเคียแกจะคิดถึงเราจัดแค่ส่งความรักมาให้เราเฉยไอ้ผมที่ไม่สนใจความรักอยากได้แค่ผลในตอนนี้ แต่เรือให้ไปข้างล่างก็เจอสาวอยู่พอดี ผมเลยก็จะเอาความรักไปให้สาวโยนทิ้งไปแต่เหมือนพวกเขาจะรู้ตัวทันมาตัดหน้าไปเฉยเธอเป็นนำซ้ำมาเยาะเย้ยเราอีก มีผัวแล้วก็บอกคดีดีก็ได้ ไม่เห็นต้องมายืนอ่อยกันเลยผมที่เจ็บช้ำจากความรักจึงกลับมาฟาร์มต่อตามเดิม แล้วผมก็ฟาร์มต่อไปเลยจนถึงเวล600ซึ่งตอนนั้นเราก็เริ่มขี้เกียจขึ้นมาแหมเราก็ฟาร์มมาตั้งเยอะแล้วอ่ะมันจะมีอาการขี้เกียจฟาร์มมากก็เป็นเรื่องธรรมดา ผมเลยตัดสินใจยืน AFK รอตีบอสเอเนลดีกว่า ใช่ครับเนื่องจากว่าซีรีส์นี้ผมแทบยังไม่ได้เก็บอาวุธอะไรเลย ซึ่งเมื่อขัดใจนักสะสมอย่างผมเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนั้นเป็นปฏิบัติการการตีบอสเอเนลไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวมีช็อตไหนดีช็อตไหนโทรตัดมาให้ดูแล้วอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับ AFK ตีบอสยังไงมันก็ต้องมองหน้าจอคอมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่แผ่น opthus ด้วยเด้อ เพราะเขามีเลนเลยหน้า X Ember ที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดี และมีความคงทนสูงมากซึ่งตัดมาในช็อตนี้ครับ จะบอกเป็นช็อตที่ประทับใจเลยก็ได้ คือผมก็ตีบอสเอลอยู่ดีๆ แล้วก็มีไอ้ดูจะไรไม่รู้ท่าดูทางจะมาแย่งผม ซึ่งแรกเราคิดว่าเขาจะมาแย่งจนกระทั่งสุดท้ายแล้วนั้น ตอนที่บอสจะใกล้ตายเขาข้ามไม่ได้แต่เขากลับไม่ตี เขาบอกให้ผมมาปิดฉากโว้คนดีโคตรแล้วก็ไม่รู้ทำไมเขาถึง add ผมมาด้วยเฉย แล้วก็แน่นอนครับเนื่องจากเขาเป็นคนดีผมจึงรับ add ไป แล้วพอตีบอสเร็วไปเลยผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมจะเอาดาบโยนลูเวนนี่ไปทำ V2 นี่วะผมก็เลยออกเดินเรือไปที่เกาะกลางพอก็ไปคุยกับเฮียคนในบ้านนี่ ซึ่งรอบนี้ดูเหมือนเฮียแกนั้นจะยอมรับในตัวผมสักที ซึ่งเฮียแกบอกว่าเฮียแกยอมรับตั้งแต่เลเวล350 แล้ว เลยไม่เฮียแกบอกให้เร็วกว่านี้ฟะเลยตอนนั้นเฮียแกก็เล่าความในใจให้ฟังเฮียแกบอกว่าเห็นลูกชายฉันไหมเขาเรียวจะบ้าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเลยขอให้ผมไปตามหาให้ ซึ่งเราเป็นคนดีจึงเราบทตามหาให้ไป ซึ่งผมก็พอจำได้อยู่ว่าลูกชายเฮียแกนั้นหนีไปไหน ใช่เกาะหิมะไง ผมเดินไปที่เกาะหิมะพอคุยกับลูกชายเฮียแกที่กำลังแอบไปอยู่ในบ้านหมา ซึ่งผมก็พอจำได้อยู่ว่ามันต้องคุยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่จำได้ว่าต้องคุยแบบไอ้ตัวที่มีวงเล็บอะไรสักอย่างอ่ะ ซึ่งไอ้ผมก็กดมั่วๆไปเรื่อยๆแต่ก็บอกตามตรงว่าใช้เวลาสุ่มกดมั่วอยู่นะฮะนะจนกว่าไอ้หนูจะยอมให้ quest เราไปตามหาจดหมายรัก ซึ่งจดหมายรักฉบับแรกนั้นก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเพียงแค่ตรงนี้ เดี๋ยวนะทำไมเปิดไม่ออกอ่ะอ๋อแม่อยู่ตรงนี้นี่เองไอ้เราก็ไปฟันตรงนู้นตั้งนานแหมเขินเลยซึ่งมาเข้าไปกินปุ๊บก็เรียบร้อย ซึ่งทีแรกเราก็จำได้ลางๆว่ามันต้องไปต่อไม่ใช่เหรอมันจะเป็นเขาวงกตอ่ะแต่พอมานึกดูอีกทีแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเกาะตามจุดๆนี่หว่าซึ่งผมก็พอจำได้อยู่ว่าไอ้เขาวงกตนั้นมันอยู่แถวมารีนฟอร์ดซึ่งก็อยู่ข้างหลัง นี่ไง ซึ่งปัญหาต่อไปครับคือการที่เราต้องฟันไปเลยโดยไม่รู้จุดหมาย ซึ่งมันก็ทำให้เราหลงด้วย แล้วผมก็เดินมัวๆไปเลยสักพักก็เรียบร้อยได้มาแล้วครับตอนนี้ได้จดหมายมา2ใบแล้วนั่นใบสุดท้ายนะผมก็นึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน บอกตามตรงว่าจะให้ไปหาทั่วเกาะทั่ว map คงได้ตายแน่ๆผมจึงลองยืนนึกคิดดูสักพักแต่มันก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีผมตัดสินใจกันไปฟาร์มเอเดลต่อดีกว่าเพราะต่อให้ยืนอยู่อย่างเงี้ยยังไงก็นึกไม่ออกอยู่ดีและต่อจากนั้นผมก็เริ่มตีเอเดลจนเบื่อแล้ว จึงลองหาเปลี่ยนจุดฟาร์มใหม่ดูแต่เปิดเข็มที่ก็ต้องผิดหวังเพราะจุดฟาร์มใหม่มันยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวนะนี่เราก็นึกว่าให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วไอเราก็เลยไม่ได้ฟาร์มเวลต่อหัวแต่ไปตีเอเนล แม่เขินเลยซึ่งด้วยความเขินนั้นผมจึงไม่ได้ไปฟาร์มเวลอย่างไม่ชักช้าลีรอซึ่งจนกระทั่งในสุดเข็มทิศมันก็บอกให้เราเปลี่ยนกองใหม่ได้สักทีซึ่งในระหว่างที่เดินลงมาจากเกาะสกายเปียนะผมก็นึกขึ้นได้ใช่และสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้นั้นไม่ใช่ของธรรมดาธรรมดาผมจำได้แล้วว่าจดหมายฉบับนั้นอยู่ไหนผมจำได้ว่ามันอยู่ที่เกาะสกายเปียเนี่ยแหละโว้ซึ่งรู้สึกเหมือนจะอยู่ในบ้านไหนสักหลังหนึ่งอะผมจำได้อยู่แล้วว่าเราต้องพังประตูเข้าไปซึ่งไอ้ผมนั้นที่ก็จำบ้านไม่ได้จึงพังประตูเข้าไปแบบมั่วๆเอาบ้านนี้ไม่ใช่แล้วบ้านนี้แล้วกันเอาบ้านนี้ไม่ใช่ก็บ้านนี้ต่อเลยครับซึ่งกระทั่งในสุดนั้นก็เจอสักทีแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็จากลากันแล้วขอดู skill ก่อนแล้วกันซึ่ง skill มันก็อย่างที่เห็นบ่อยๆนั่นแหละเพียงแค่ฟันแบบฉับๆๆๆแล้วก็ปล่อย skill โป่งปังก็แค่นั้นแหละใช่มาดูของใหม่กันดีกว่า เท่ขึ้นเยอะซึ่ง skill นะก็อย่างที่ทุกคนใช้กันมันก็จะมีการอัปเกรดให้มันดูเท่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมงใน Blox Fruits โหมดยาก EP นี้ซึ่ง EP หน้าผมจะลองเพิ่มกฎใหม่ๆมาดูครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเพิ่มกฎอะไรมาคอมเมนต์มากันได้เด้อแต่ก็จะจากคลิปนี้ผมขอ400ไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye.